ผมถามว่าสิ่งต่างเหล่านี้ นะครับ คุณมีคนสนิทที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยนะ เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเว็บพนัน คุณบอกว่าคุณไม่รู้ แต่ทำไมบัญชีโอนเงินเนี่ยของคนรอบข้างตัวคุณเนี่ยทำไมโอนเข้าแต่พวกคุณ โอนเข้าบัญชีแม่คุณน้องคุณ นะ ค่ารักษาพยาบาล พ่อคุณแม่คุณ ค่าโทรศัพท์ของคุณนะครับ นะ ค่ากรมธรรม์ของคุณ นะครับของพวกคุณนะของเครือญาติพวกคุณนะครับ นะ ทำไมมันไม่โอนไปให้กับ พ่อแม่ของ คิดบ้างเลย ทำไมไม่โอนให้ เนี่ยเครือข่ายของแต่ละคนบ้างเลยที่เป็น คนสนิทของคุณ แล้วผมถามว่าไอ้พวกนี้มันโง่หรือเปล่านะครับที่ถือบัญชีม้า เนื้อก็ไม่ได้กิน นะกระดูกเอามาแขวนคอแล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาศาลตัดสินจำคุกนะครับในคดีฟอกเงินคิดเป็นกรรมนะครับ คุณซื้อขายทองคำ กี่พันกรัมอ่ะคุณหมื่นกว่าบาทอ่ะ คุณก็เป็นหมื่นกรัมครับนะ ถ้าฟอกเงินนะไม่ต้องมากละกรรมละปีก็เป็นหมื่นปีแล้ว คุณติดคุกหัวโตไม่ได้ออกหรอกครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะวันนี้ ยังไม่สายที่คุณเนี่ยนะครับผมจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับว่า มีแม่ของคนสนิทของนายตำรวจชื่อดังคนหนึ่ง นะครับที่เป็นตำรวจคนสนิทของ นะ นายตำรวจคนนี้นะครับนะ ได้มีการใช้อาวุธปืนในการตบบ้องหู ของนายตำรวจที่คนสนิทที่เกี่ยวข้องกับการถือบัญชีม้าเนี่ย จนสลบคาที่ เราได้มีการสอบคุณแม่ของ ตำรวจคนสนิทของนายตำรวจคนดังกล่าวว่า อยากจะเอาเรื่องไหม เขาบอกว่าเขาเอาไม่ได้เพราะว่าเขากลัวลูกเขาถูกฆ่าตายเขากลัวลูกเขาจะเป็นอันตราย แต่เขาร้องไห้ในการมาร้องนะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า นะครับลูกชายเขาโดนนายตำรวจคนดังกล่าวใช้อาวุธปืนตบที่บ้องหู จนสลบคาที่นะครับนะครับต้องส่งโรงพยาบาลนอนสลบ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่มีการบันทึกสอบปากคำนะครับนะคุณแม่ของนายตำรวจที่เป็นคนสนิทที่ถือบัญชีม้าให้กับนายตำรวจคนดังกล่าว เนื่องจากว่าขัดใจไม่ได้ดังใจของตัวเอง พี่น้องประชาชนคนในประเทศคิดดูสิครับว่า คนแบบนี้เราสมควรที่จะมาให้มาเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองได้อย่างไรนะครับ นะ ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า มันยังไม่จบแค่นี้นะครับพี่น้องประชาชนครับ เราได้มีการตรวจสอบนะครับวัดสาราปูน มีการ ขอพระราชทานกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10มาทอดถวายที่ นะครับที่วัดสราปูนนะเสร็จแล้วได้มีการนำบัญชีม้าของนางสาวเบญจมินเนี่ยนะ โอนเข้าบัญชีวัดสราปูนจำนวน 200,000 บาท นะครับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังมีการซื้อแอร์ให้กับวัดสราปูนก็เป็นเงินที่นะครับน่าจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ พวกที่ไม่ใช่เงินของตัวเองนะครับนะ การกระทำของตัวเองนั้นเป็นการทำที่ ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม บังอาจจับจ้วงนะครับนะเอากฐินพระราชทานแล้วใช้บัญชีม้ามาโอนเงินเข้าวัดสาราปูนเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นการ กระทำที่บังอาจมาก นอกจากนี้พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ นายตำรวจคนดังกล่าว ได้รับพระราชทานเข็มวปอจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และสมเด็จพระราชินีนะครับ นะ ตัวเองเนี่ยกฎระเบียบของวปอ จะต้องมีการซ้อมย่อยนะครับจำนวน3ครั้งสามารถขาดได้1ครั้ง แล้วก็ต้องซ้อมจริงแล้วก็ไม่สามารถขาดได้ เนื่องจากตัวเองเนี่ยได้มีการลาราชการในช่วงวันที่3ถึง9มีนาคม2567นะครับนะไปต่างประเทศ กับให้ใครไม่รู้นะครับมาเซ็นชื่อตัวเองว่ามีการมาซ้อมนะครับทุกครั้งแล้วก็มีการซ้อมจริง แล้วก็ได้มีการ ไปรับพระราชทานเข็มวปอต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และพระราชินี ครับปรากฏไปตามข่าวตามสื่อมวลชน เกิดจากความผิดพลาดนะครับของทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับนะสองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยอยากให้ดูเนื้อภาพก่อนนะครับนะ อันนี้นะครับว่าเป็นกรณีที่เราได้มีการสื่อสารผิดพลาดนะครับนะ โดยกรณีที่ทางชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับได้มีการพูดออกอากาศนะครับ ในช่องทางของโคนันเมืองไทยเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ที่มีกระบวนการลักลอบน้ำมันนะครับ ลักลอบการค้าน้ำมันนะครับของบริษัท IRPC นะครับ ผ่านจังหวัดระนองนะครับโดยมีนายสง่ากับพวกนะครับ และซึ่ง ในวันศุกร์นะครับที่เราได้เคยมีการไลฟ์สดเปิดโปงกระบวนการค้าน้ำมันนะครับผิดกฎหมายรายใหญ่ของประเทศไทยโดยมีบริษัท IRPC นะครับที่เป็นตัวหลักที่เป็นตัวสำคัญที่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในการร่วมมือกับนายสง่าหรือโกฟุกนะครับ ที่จังหวัดระนองนะครับนะซึ่ง จากการที่เราได้มีการ สื่อสารคลาดเคลื่อนนะครับโดยที่นะครับความจริงแล้วเป็นบริษัทของปตท.นะครับนะไม่ใช่เป็นบริษัท IRPC นะครับ ซึ่ง ข้อความดังกล่าวนะที่เราได้มีการเอ่ยถึงบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการร่วมกับ นะครับนายสง่าหรือนะครับ หรือโกฟุกนะครับในการลักลอบขายน้ำมันไปยังประเทศพม่านะครับ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตภาษีมูลค่าเพิ่มแต่อย่างใดนะครับที่ทางชมรมวิทยากรรมนะครับหรือผมเนี่ยนะครับได้กล่าวไปนั้นเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็เข้าใจข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับจึงได้กล่าวหานะครับบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับนะซึ่งในวันนี้นะครับ นะจึงมาขอชี้แจงแล้วก็กล่าวขอโทษบริษัท IRPC จำกัดมหาชนไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็ครับจะไม่กล่าวหาหรือ กระทำการใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งให้บริษัท IRPC จำกัดนะครับมหาชนได้รับความเสียหายอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราผิดพลาดนะครับจากการ สื่อสารข้อมูลไปเมื่อวันที่8 พฤศจิกายน 2566 ครับอันนี้คือ เมื่อเราผิดพลาดนะครับเราก็ต้อง กล่าวขอโทษนะครับบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับเพราะเราเข้าใจว่าเป็นบริษัทเดียวกับปตท.นะครับนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ บริษัทที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นพนักงานของบริษัทปตท.นะครับนะที่เราได้มีการติดตามคดีของโกฟุกจังหวัดระนองมานะครับตลอดเวลาตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้มีการออกหมายจับโกฟุกกับพวกในคดีการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มอันเป็นเท็จนะครับจำนวนมูลค่า 18,000 ล้านบาทนะครับวันนี้นะครับก็ นะครับน้อมรับความผิดพลาดนะครับที่ ได้นะครับ กระทำต่อนะครับบริษัท IRPC นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ดังกล่าวนะครับนะ อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับคือเรื่องของ ข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ เป็นเรื่องของ การ ลงข้อความหรือการไลฟ์สด ข้อมูลเกี่ยวกับอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็นายด่าน นะครับกักกันสัตว์จังหวัดชลบุรีนะครับก็คือ อธิบดีสมชวนนะครับกับนายจิรพัฒน์นะครับนะทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ เราได้มีการพาดพิงข้อมูลที่คลาดเคลื่อนบางอย่างนะครับซึ่งได้มีการตกลงกันที่ศาลอาญารัชดานะครับว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีการติดใจกันนะครับนะในส่วนของการฟ้องร้องกันที่ศาลอาญารัชดานะครับเมื่อวันที่ นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะก็ อันนี้ถ้า ทางเราทำให้อธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วก็นายด่านกักกันสัตว์ชลบุรีนะครับได้รับความเสียหายก็ต้องกล่าวขอโทษมาณที่นี้นะครับส่วนเรื่องของกระบวนการตรวจสอบเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ทางปปชนะครับ ที่เราได้มีการตกลงกันที่ศาลนะครับวันนี้นะครับก็ ขอโทษเช่นเดียวกันนะครับที่มีข้อมูลบางอย่างที่คลาดเคลื่อนนะครับนะเราก็น้อมรับนะครับคำสิ่งที่เราได้ เข้าใจในข้อมูลที่คลาดเคลื่อน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปประเทศสิงคโปร์ก็ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกใบอนุญาตนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าสุกร เถื่อนนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่จะต้องให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยแล้วก็ปปช.เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบแทนเรานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้มีการพูดกันไปในทางไลฟ์สดเนี่ยนะครับที่พาดพิงถึงอธิบดีสมชวนกับ นายด่านกักกันสัตว์ชลบุรีนะครับก็ได้มีการตกลงกันว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของปปช.แล้วก็เป็นหน้าที่ของกรมสอบสวนพิเศษนะครับที่จะมีการตรวจสอบต่อไปนะครับเราก็ถือว่าเรื่องนี้ นะครับก็แฟร์กันนะครับให้ทางกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะครับเป็นผู้นะครับชี้มูลถ้ามีความผิดนะครับแล้วก็ปปช.นะครับซึ่งเราได้มีการนะครับทำหนังสือแจ้งไปยังปปช.ว่าขอให้มีการสอบสวนนะครับเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษว่าทั้งสองท่านมีส่วนเกี่ยวข้องไหมนะครับไม่ต้องมาสอบกับเรานะครับเราให้ทางปปช.ไปสอบกรมสอบสวนพิเศษนะครับนะแล้วก็กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูลกับทางปปช.ในเรื่องของ อธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วก็นายด่านกักกันสัตว์ชลบุรีทุกๆเรื่องนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา <coughs> นะครับ ได้นำเสนอตกลงกันในศาลอาญารัชดาของในคดีของกรมปศุสัตว์นะครับนะอันนี้ก็แจ้งพี่น้องประชาชนรับทราบนะครับนะ